สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเฉลยข้อสอบ Part Vocabulary นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่ง My parents จุดจุดจุด Mary Gregory Day don't like buying new things because they believe it's important to save in the future ซึ่งมันแปลว่า พ่อแม่ของฉันนั้น จุดจุดจุดเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่ชอบซื้อสิ่งของใหม่ๆ เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเก็บออมเพื่ออนาคตเป็นสิ่งสำคัญ choice ข้อที่หนึ่งนะคะ excite แปลว่าตื่นเต้น ข้อที่สอง complicate แปลว่าซับซ้อน ข้อที่สาม old fashion แปลว่าการไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือหัวโบราณ ข้อที่สี่ modern แปลว่าสมัยใหม่ ข้อที่ห้า glad แปลว่าปิติยินดี ซึ่งข้อที่ถูกนะคะก็คือ old fashion ค่ะ มาต่อกันที่ข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อที่สอง Even at the age of eight, but Eileen has the hand of being an artist จุดจุดจุด You can see it in her amazing watercolor painting จะแปลไทยได้ว่า แม้จะอายุแปดขวบ อีลินก็มีมือของการเป็นศิลปินที่จุดจุดจุด คุณสามารถเห็นมันได้ในภาพวาดสีน้ำอันน่าทึ่งของเธอ มาเริ่มกันที่ choice ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ choice ข้อที่หนึ่งคือ small ที่แปลว่าเล็ก สอง skill ที่แปลว่าชำนาญหรือมีฝีมือ สาม naive แปลว่าไร้เดียงสา สี่ diligent แปลว่าขยัน ห้า normal หรือ ordinary แปลว่าธรรมดาหรือทั่วไป คำตอบก็คือข้อที่สองนะคะ skill ข้อถัดมาเลยนะคะ ข้อที่สาม Few years come scientists and doctor จุดจุดจุด develop Alzheimer disease treatment แปลคือ ไม่กี่ปีมานี้นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ จุดจุดจุดเพื่อพัฒนาการรักษาโรคอัลไซเมอร์ choice ข้อที่หนึ่งคือ collab แปลว่าร่วมมือ สอง approach manage แปลว่า เข้าใกล้หรือจัดการ สาม predict แปลว่าทำนาย สี่ demonstration แปลว่า สาธิต ห้า resident แปลว่าที่อยู่อาศัย ซึ่งคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ collab จบแล้วนะคะสำหรับการเฉลยข้อสอบ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ